สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอนในช่วงบ่ายของมื้อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับการตามหาตัวเลข แนวทางดีๆ เด็ดๆดังๆนะคะมื้อนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลข แนวทางค่ะต่องวดนะคะ จากปู่ใหญ่ค่ะ หลังจากงวดที่แล้วตัวเลขของปู่ใหญ่เขามาเป็นแปด สามศูนย์นะคะ เขามาเป็นอ่าสามศูนย์ศูนย์สามนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ นอกจากสิมีตัวเลขของปู่ใหญ่แล้วนะคะ ยังมีตัวเลขของปู่วัดป่าซึ่งแอดได้รวบรวมไว้ในคลิปนี้คลิปเดียวเด้อค่ะเด้อตัวเลขของปู่ใหญ่พร้อมกันกับตัวเลขของปู่วัดป่าสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีจ้าลูก
จ้าวันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะคุณแม่ วันนี้มาติดตามตัวเลขค่ะ คุณแม่มีตัวเลขของอาจารย์ท่านไหนมาฝากคะ
ของปู่ใหญ่ลูก
จ้า ปู่ใหญ่งวดที่แล้วนี่เพิ่นให้มาแปดสามศูนย์นะแม่เนาะ
จ้า
โอ้ก็เข้าอยู่นะคะ สองงวดแล้วปู่ใหญ่นะ
จ้าจ้าจ้า
จ้าคุณแม่เอาเลยนะแม่เนาะ
ก็ลองดูลูก
จ้า
จ้า หก สามเจ็ด
หกสามเจ็ดค่ะ
หกสามหนึ่ง
หกสามหนึ่งค่ะ
เก้าสามเจ็ด
เก้าสามเจ็ดค่ะ
เก้าสามหนึ่ง
เก้าสามหนึ่งค่ะ
หนึ่งสามศูนย์
หนึ่งสามศูนย์ค่ะ
จ้ะแล้วก็สามหนึ่ง
สามหนึ่งค่ะ
สามเจ็ด
สามเจ็ดค่ะ
สามศูนย์
สามศูนย์ค่ะ
สองเก้า
สองเก้าค่ะ
เอ่อแล้วให้ เอฟ ซี ไปตัดเอาเองบนล่างอะไรลูก
จ้าได้ค่ะคุณแม่
อืมแล้วแล้วทีนี้มันมีของปู่วัดป่าด้วยนะลูก
ปู่วัดป่าได้ค่ะคุณแม่ต่อกันเลยเนาะแม่เนาะ
จะจะเอาด้วยกันไปเลยก็ได้
ค่ะ
หนึ่งสี่สาม
หนึ่งสี่สามค่ะ
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่งค่ะ
หนึ่งเจ็ดสาม
หนึ่งเจ็ดสามค่ะ
เก้าศูนย์เจ็ด
เก้าศูนย์เจ็ดค่ะ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้าค่ะ
หนึ่งแปดห้า
หนึ่งแปดห้าค่ะ
แล้วก็ห้าห้า
ห้าห้าค่ะ
จ้ะมันก็บนล่างเหมือนกันแหละลูก
จะได้ค่ะคุณแม่
จะให้ตัดเอาเองแม่เลยไม่ให้เขาแยกให้ให้เขาทำมาแบบนี้เลย
โอ้
ถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบก็ไม่ต้องนั่นเอาเลย
จ้ะแล้วแล้วท่านท่านเน้นตัวไหนบ้างคะ
ก็ไอ้ปู่ใหญ่ก็เน้นเก้าสามเจ็ด
เก้าสามเจ็ดค่ะ
หกสามเจ็ด
กับสามเจ็ดนะคะ
จ้ะ
จ้า
แล้วของ ปู่วัดป่านี่ก็ เน้นไอ้ ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้าค่ะ
จ้ะ และไอ้ล่างห้าห้าละมั้งเห็นว่า
อืมค่ะล่างเม็ดเดียวนะแม่ห้าห้า
จ้ะห้าห้า
ค่ะ
และทีนี้ไอ้ มีเลขของ ของใครอีกคนหนึ่ง เดี๋ยววิ่ง ก็มีวิ่งมีบน
แม่เมื่อเช้านี้มี
อ๋อคิดมั่นคิดมั่นคิดมั่น
โอ้ จ้ะ
มีเลขวิ่งคิดมั่นจ้ะ
แม่ เอ่อที่มั่นหนูเอาอีกเอ่อคลิปหน้านะแม่เนาะ
จ้ะคิดหน้าแต่ว่ามีเลขคิดมั่นอีกจ้ะ
เอ่อค่ะเอ่ออีกคลิปหน้า จ้ะได้ได้ อ่าพอดีเมื่อเช้านี้เนาะ เอฟ ซี อ่าคนหนึ่งแกโทรมาเป็นผู้ชายแกบอกว่ายังไงก็อย่าลืมตามตัวเลขเด็กหอให้หน่อยนะว่างั้นแม่หนูก็เลยเล่าให้ฟัง
จ้ะ จ้ะ
ค่ะว่า
นั่นแหละ
ค่ะ
ก็จะตามอยู่ไงก็ต้องตามอันนั้นเพื่อนแม่มันจ้องอยู่แล้วแหละ
อืมนั่นโอ้ยงวดที่แล้วเนาะแม่เนาะ
อืม เพราะมันก็มันก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่มันว่าจะเข้าอะไรต่อๆกัน
ค่ะ
และไอ้ตอนแรกกันน่ะที่ ผีให้ไอ้เงินน่ะให้เฉยๆไม่ได้บอกเลขอะไร
อืม
ไม่ได้บอกให้เอาไปซื้อมีแต่เอาเงินมาให้เอาเราให้เงินก็ว่าแค่เนี้ย
ค่ะ จ้ะ
แล้วพอมาวันหลังมาก็ว่าฝันว่า เอานี่ไปซื้อ
อืม
เงินก็ให้ไปแล้วว่างั้น
ค่ะ
ก็เหมือนว่าให้เงินไปซื้อแล้วอย่างเงี้ย
ค่ะ
ทำนองนั้นอ่ะ อืมก็เหมือนให้เงินไปก็ไปแล้วอ่ะ
ค่ะอ่าเลขเลขเด็กหอไอ้โค้งสุดท้าย มันเข้าตัวไหนนะแม่ตอนนั้นเราไม่ได้ตามเนาะเราตามแต่โค้งแรก
เอาก็เพื่อนแม่มันไม่โทรมาบอกแม่
อืม
เขาโทรมาหามันมันก็ไม่รับสาย
ค่ะ
พอไม่รับสายแล้วโทรศัพท์มันหายด้วยแหละ
จ้ะ
โทรศัพท์มันก็หาย
ค่ะ
ทีนี้ก็ เขาก็มาไอ้ตัวตรงเลยเก้าศูนย์สามกับเก้าเก้า
โอ้ยเสียดายมากเลยเนาะแม่
นั่นแหละเขาก็ได้อย่างนั้นแหละตลอดต่อกันเลยแต่ว่าพูดถึงว่า แม่ก็ยังคิดอยู่ว่างวดนี้จะได้ไหมเนาะเด็กก็เหมือนจะกลัวผี
ค่ะ
พ่อแม่ก็ไม่ขัดเขาก็ไม่ได้เน้นทางหวยทางเบอร์อยู่แล้ว
อืม
แหละแต่ว่าถ้าถ้าเด็กไม่อยู่เขาก็จะปิดหอไม่ให้คนอยู่แล้ว เพราะว่ามันลือไปเดี๋ยวก็ไม่มีคนอยากมาอยู่บ้านอยู่หอเขา
โอ้ อ๋อค่ะแม่
นั่นแหละ
แสดงว่า
ถ้าลือกันไกล
แสดงว่าหอนี้ห้องนี้เนี่ยที่เขาปิดไว้นี่เขาปิดไว้นานแล้วเด้เนาะแม่เนาะ
ๆใช่ตั้งแต่นานละมันมีเสา ตกน้ำมันอะเสานางไม้อะ
อืมจ้ะแม่
เขาก็ได้ดูหมอดูอะไรมาแล้วบอกว่าถ้าไม่มีใครไปยุ่งกับเขาก็ไม่มีอะไรหรอก
ค่ะ
เขาก็อยู่ส่วนเขาที่เขาก็เลยไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อืมจ้ะ
ดีแล้วก็อยู่เฝ้าหอให้ดูแลนั่นให้ก็ดีแล้ว
ค่ะ
ใครไม่ไปก้าวก่ายมันก็ไม่มีใครอยู่อยู่ไอช่วงปิดเทอมก็ไม่มีคนอยู่ก็ปิด
ค่ะ
ก็ปิดเงียบพอเปิดเทอมก็จะมีเด็กเก่าอยู่หรือไม่ก็ คนใหม่มาอยู่ก็อยู่ที่อยู่ห้องอื่นไม่ได้มาอยู่รบกวนห้องนั้นหรอก
จ้ะ
แล้วเขาก็ไม่ได้ไหว้ไม่อะไรหรอกเขาก็ปิดไว้เฉย
อืมจ้ะแม่
ๆก็เออมันก็มีแค่นั้นแหละลูก
จ้ะจ้ะได้ค่ะคุณแม่
จ้ะ
จ้ะเอาขอบคุณคุณแม่มากๆจ้ะ
แม่ก็เลยลอง แม่ก็เลยลองติดตามพวกเลขเก่าๆลองดูเผื่อจะเข้า
จ้ะ
เออ
จ้ะจ้ะได้ค่ะคุณแม่คะขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณแม่
จ้าจ้าทีนี้ก็จะรีบคิดมั่นนั่นแหละคิดใหม่
จ้าสุ ได้ได้ค่ะจ้ะจ้ะได้ค่ะคุณแม่ขอบคุณมากๆค่ะคุณแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆนะคะ
จ้าจ้า จ้าจ้า
จ้าคุณแม่คะสวัสดีค่ะ
จ้าโชคดีลูก
จ้าสรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทางตัวเลขจากคุณแม่โคราชนะคะในคลิปนี้สิมีตัวเลขสองแนวทางนะคะ ก็สิมีของปู่ใหญ่นะคะซึ่งงวดที่ผ่านมาเนี่ยตัวเลขของปู่ใหญ่เล่าไหมาแปดสามศูนย์เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อแล้วก็มีตัวเลขของปู่วัดป่านะคะเฮามาเริ่มต้นตัวเลขอยู่ที่ของปู่ใหญ่ก่อนเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะเลขปู่ใหญ่นะคะงวดนี้เราไหมาหกสามเจ็ดค่ะหกสามเจ็ด หกสามหนึ่ง เก้าสามเจ็ด เก้าสามหนึ่ง หนึ่งสามศูนย์นะคะตัวเลขสองตัวบนบวกล่างนะคะก็จะมีสามหนึ่ง สามเจ็ด สามศูนย์ สองเก้านะคะปู่ใหญ่แล้ววงกลมอยู่สองคู่ค่ะคือเก้าสามเจ็ดกับสามเจ็ดนะคะพ่อแม่พี่น้องคะบัดนี้นะคะฟังทั้งนี้นะคะเป็นตัวเลขของปู่วัดป่าค่ะ ตัวเลขมีหนึ่งสี่สาม ศูนย์เก้าหนึ่ง หนึ่งเจ็ดสาม เก้าศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดห้า หนึ่งแปดห้านะคะสองตัวมีคู่เดียวคือห้าห้าด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้องคะปู่วัดป่าเราวงกลมตัวเลขศูนย์แปดห้านะคะพ่อแม่พี่น้องเอาแคปหน้าจอตัวเลขนะคะแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้ด้วยค่ะแนวทางตัวเลขฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะคะแนวทางจาก ปู่ใหญ่แล้วก็ปู่วัดป่ามันนี่ฝากตอนพ่อแม่พี่น้องรวบรวมไว้ในคลิปเดียวกันเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนโชคโชคมันมันลำลำรวยเฮงเฮงปังปังขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีเป็นน้ำกันสุขุสุคนนะคะแล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลข แนวทางดีๆแบบนี้นะคะ จาก คุณแม่โคราชค่ะขอบบุญขอบคุณปู่ใหญ่แล้วก็ปู่วัดป่าพร้อมนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขาไม่เห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้ค่ะพ่อแม่พี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆจากทางช่องเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดกสิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องมาเท่าสุขุสุขคนไปก่อนค่ะเอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ